สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Your ที วี ค่ะ อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมน้องพัดหน้าตาแปลกไปนะคะ วันนี้น้ำนุ่นมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าน้องพัดของเราติดสอบยังไงก็สู้ๆแล้วกัน รวมไปถึงใครนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของการสอบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการในการเรียนให้ได้ดีง่ายมากๆเลย ตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นเทอมค่ะ พอถึงช่วงของฤดูการสอบเราก็จะได้ไม่ต้องหนักมาก ส่วนใครที่กำลังเคร่งเครียดอยู่กับการเรียนการสอบก็ดีค่ะ วันนี้เรามีเกมกีฬานะคะอีกหนึ่งชนิดมาฝากกัน เอาไว้ให้ได้เล่นนะคะเพื่อผ่อนคลายและก็ที่สำคัญค่ะ ยังได้ฝึกสมาธิและก็สร้างนะคะสัมพันธไมตรีให้กับคนที่เขาเล่นกับเราได้ด้วย นั่นก็คือกีฬาโกะนั่นเอง หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินนะคะสำหรับกีฬาชนิดนี้ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับกูรูนะคะที่มีความรู้ทางด้านการเล่นโกะโดยเฉพาะเลย นั่งอยู่ข้างๆน้ำนุ่นเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะน้องพล
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พลแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนละกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมพล รัชพล ลิ้มพรกุลนะฮะ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับชั้นปีที่ สาม ครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม
อืมเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับ
แต่มาสนใจกีฬาโกะได้ยังไงคะ เราชอบการเล่นโกะมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะน้องพล
คือเมื่อสมัยเด็กๆนะครับผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์จีนนะที่มีการเล่นหมากล้อมอะครับ
อืม
แต่ว่าในสมัยที่ผมยังเด็กอยู่ยังไม่ค่อยมีแพร่หลายในยุคนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยศึกษาจากหมากรุกไปก่อนนะครับ เล่นหมากรุกครับ
อ๋อ ค่ะ คือจุดเริ่มต้นมาจากการเล่นหมากรุกใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วก็เลยมาเล่นโกะในเวลาต่อมาใช่ไหมคะ
ครับผม
และที่สำคัญค่ะ น้องพลของเรามีรางวัลการันตีด้วยได้รับรางวัลอะไรมาเอ่ย
ครับ เป็นการแข่งขัน พี ยู โกะนะครับในภาคอีสานครับผม
ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศมาใช่ไหมคะ
ชนะเลิศฮะ ครับผม
ค่ะ อย่างนี้อยากให้เล่าให้เราฟังนิดนึงเผื่อใครอาจจะไม่รู้จักกีฬาโกะ บางคนคิดว่าเป็นเกมนะอะอย่างพี่น้ำนุ่นก็คิดว่าโกะคือเกมจริงๆแล้วโกะคือกีฬาเหรอคะ
ครับผม ครับ
ทำไมเขาถึงแบ่งไปอยู่ในประเภทของกีฬาคะ
อ่าโกะนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นกีฬามาได้ยังไงนะแต่ว่าได้บรรจุเป็นกีฬาที่ ห้าสิบสอง ของประเทศครับผม
อืม ค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของโกะมาจากประเทศอะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วหมากล้อมนะครับมีประวัติความเป็นมาเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วอะครับ
โอ้โฮนานมากเลย ค่ะ
ครับก็เริ่มมา สามพัน ปีนะครับก็มีการเล่นหมากล้อมกันมาครับก็เป็นประเทศจีนครับผมแล้วก็เผยแพร่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ จากจีนมาญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกีฬาโกะพอเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่น มันพัฒนาไปเป็นอีกเกมเกมหนึ่งด้วย ซึ่งเกมนั้นน้ำนุ่นเล่นบ่อยมาก
ครับผม
คือเกมอะไรคะ
คือโอเทลโลอะครับ
ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนนะครับคือพอหมากล้อมนะครับเดินทางเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
โชกุนนะครับเขาชอบการแข่งชอบการเล่นโกะมากครับเขาเลยให้ชาวบ้านนะครับได้ทำการเล่นโกะครับผม
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้นะครับชาวบ้านนะครับก็คือไม่ค่อยมีเวลามากนะครับก็จะทำเลยทำหลอกตาพวกซามูไรที่มาตรวจการว่าเล่นโกะหรือเปล่าครับคือเป็น
ค่ะ
พัฒนาให้มีกระดานขนาดเล็กนะครับเขาเรียกว่าโอเทลโลครับผม
อ๋อ อย่างอย่างเดี๋ยวเราจะให้น้องน้องพลช่วยอธิบายของโกะว่าเป็นยังไง จริง ๆ หลักการเล่นก็ไม่ต่างจากโอเทโลแต่โอเทโลเขาจะเปลี่ยนสีใช่ไหมเรียกโอเทโลใช่ไหมคะแต่โอเทโลเขาจะเปลี่ยนสีไปเลยแต่โกะจะเป็นการล้อมพื้นที่
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยอยากถามนิดนึงว่าพอเรามาเล่นโกะแล้ว จากตอนนี้เราเล่นมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
อ่า ประมาณ หกเจ็ด ปีครับผม
หกเจ็ด ปียังคงเล่นอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วการเล่นโกะที่เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยความเก่งหรือว่าประสบการณ์ต่างๆเราฝึกมาจากไหนเอ่ย
ก็คือได้ทำการฝึกจากในหนังสือครับ ตอนนี้ก็มีหนังสือ
ค่ะ
มี มีการฝึกซ้อมทำโจทย์ อะไรพวกเนี้ยอะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อน
ค่ะ
ซ้อมเล่นครับ
ค่ะจริงจังแล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ช่วงไหนคะน้องพล
ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยครับผม
เริ่มเล่นเลยเวทีแรกคือตอนมไหนเอ่ย
ครับ ตอน ม. สาม ครับ
มสามแล้วได้รางวัลอะไรมาไหมคะตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นเป็นระดับ Friendship อะครับ เป็นกระดานขนาดเล็ก เก้าคูณเก้า คือมือใหม่ครับ ได้รางวัลชนะเลิศมาครับผม
ชนะเลิศตั้งแต่เริ่มเล่นเลย
ครับ ครับ
ช่วงตอนนั้นคนวัยรุ่นส่วนใหญ่หรือว่าเด็กๆเขาจะยังไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
อย่างอย่างคนรอบๆตัวน้องพลเองมีมีเล่นกันเยอะไหมคะ
อ๋อ ไม่ค่อยมีครับผม
แล้วพลเล่นกับใครคะ
ก็จะไปมีสมาคมอะครับ
อ
อืยู่ที่สีลมครับผม
ม
ก็จะมีสมาคม
ค่ะ
แล้วก็จะเราไปเล่นกัน วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะไปเล่นที่นั่นกันครับ
ค่ะคือเราเข้าสมาคมไปเล่นกับคนที่เขามีความสนใจเรื่องของการเล่นหมากล้อมหรือโกะโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะแล้วรางวัลไหนที่เราประทับใจมากที่สุดหรือว่ารางวัลไหนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราในการแข่งขันหมากล้อมมา
ครับ เป็นรายการโกะ Goodwill นะครับ รู้สึกรายการนั้นจะเป็นหมากล้อมเยาวชนนานาชาติอะครับ
ค่ะ
ซึ่งไปได้ประเภททีมได้ที่ หนึ่ง ครับ ประเภทเดี่ยวได้ที่ ห้า ครับผม
โหไปแข่งที่ไหนมาคะ
อ่า เป็นคนไทยเป็นคน ทีมประเทศไทยเป็นคนจัดครับ
อ๋อที่ประเทศไทยของเราเป็นคนจัด
ครับผม
แล้วเรามีเคยออกไปฝึกฝีมือนอกประเทศบ้างไหมคะน้องพล
อ่า เคยได้รับทุนจากสมาคมกีฬาหมากล้อมนะครับ ไปประเทศจีนครับ แล้วก็ไปเองไปประเทศเกาหลีครับผม
อืมตอนเกาหลีเราไปเองแต่ละประเทศเนี่ยแน่นอนจะต้องมีเทคนิคในการเล่นต่างกันแต่ละประเทศโดยเฉพาะอย่างจีนเขาเป็นต้นกำเนิดเองเขาจะเก่งทางด้านไหนเป็นพิเศษคะน้องพล
ครับผม ครับ ครับ อ่า จริง ๆ แล้วหมากล้อมก็ไม่มีด้านไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ แบบหมากล้อมมันเป็นเกม
มันจะอยู่ที่ทักษะแบบ
ครับผม
ความความพลิกแพลงหรือความไวใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ที่การวางแผนด้วยครับผม แล้วก็การคิดว่าเราคิดได้ไกลกว่าคู่ต่อสู้ได้มากแค่ไหนครับ
ค่ะ อืมอย่างอย่างตอนนั้นที่เราไปเองเนี่ยเราเราแพ้ประเทศไหนหรือเราชนะประเทศไหนบ้างไหมคะ
ก็มีแพ้มีชนะหลาย ๆ ประเภทครับผม
จุดเด่นของเราที่เราคิดว่าเอ้ยความเฉียบคมที่เราชนะเวลาที่พอไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันเนี่ยน้องพลตั้งสติตัวเองยังไงเอ่ย
ก็คืออย่างแรกเลยครับ ก็คือนั่งสมาธิอะครับ ต้องมีสมาธิกับการเล่นนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
นิ่งครับ นิ่งไว้ว่าเราคิดอยู่แต่ในกระดานครับ ไม่เสียสมาธิกับสิ่งแวด ภายนอกครับ
ค่ะอะอย่างอย่างกีฬาชนิดอื่นๆนะคะอย่างกีฬาวิ่งเราก็จะรู้ว่าเออการซ้อมของกีฬาวิ่งเนี่ยก็คือต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงวิ่งให้เร็วหรือฝึกทุ่มน้ำหนักแต่โกะเนี่ยเราฝึกยังไงคะน้องพลเราถึงจะรู้ว่าเราเก่ง
ครับ
อืมมันมันไม่มีหลักการตายตัวน้องพล
อืม ครับ ก็จะเป็นฝึกการวางแผนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโจทย์ เขาเรียกว่าหมากเป็นตายอะครับ
คือคือยังไงคะ
คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วให้เราคิดว่าเดินที่ไหนตาย เดินที่ไหนถึง ม กลุ่มหมากนี้จะรอด อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อ๋อเราเรามีไหมว่าเออเรานั่งอยู่คนเดียวอย่างนี้แล้วเราเป็นสองสี
ได้ครับ
อ๋อได้
ครับ ก็คือ
ช่วยได้ไหมคะ
การฝึกก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง คือการฝึกจากบันทึกหมากมืออาชีพอะครับ
ค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีวงการของมืออาชีพเกิดขึ้น
อืม
มีที่ประเทศจีน เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่นครับ ก็จะมีการเอาบันทึกหมากที่มืออาชีพเขาเล่นกันน่ะครับ มาเดินมาเรียงดูว่า
ค่ะ
ศึกษาว่าเขาเดินเม็ด เม็ดนี้เพราะว่ามีเหตุผลเพราะว่าอะไรครับผม
อ๋อคือศึกษากันขนาดนั้นเลยแสดงว่าจะต้องใช้ทฤษฎีอาจจะแบบหลักจิตวิทยาหรืออะไรเข้ามาเข้ามาช่วยด้วยว่าเออเขาเดินตรงนี้เพราะอะไรเพราะอะไร
ครับ ครับ
อย่างเรารู้ไหมคะว่าพอพอจะมีตำแหน่งไหนที่เรารู้ไหมหรือว่ามีมีรูปร่างแบบไหนที่เราพอจะเข้าใจไหมคะว่าเขาเดินแล้วเขาคิดอะไรยังไง
อ่า มีครับผม
ยังไงยังไงบ้างอยากให้อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือบางหมากเนี่ยครับ อย่างถ้าเราแบบเราธรรมดาเราก็ คือหมากกระดานมันจะมีหลายจุดตัดนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด จุดตัดนะครับ
โอ้โฮ
ก็พอเล่นเสร็จปั๊บเนี่ย พอ พอมันยิ่งเข้าสู่ช่วงของกลางกระดานนะ จะมีความซับซ้อนขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราคิดเองเนี่ยเราก็มองผ่าน
อืม
ๆ ว่าไม่มีอะไร อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่พวกระดับมืออาชีพสูง ๆ แล้วเขามองปั๊บ แวบเดียวเขาเห็นว่าเม็ดนี้มันแบบมีอานุภาพมากครับ คือลงไปแล้วสามารถทำให้จากพลิกให้แพ้เป็นชนะ อย่างงี้ได้อะครับ
อื มค่ะคือคือแสดงว่าสามารถบอกได้ด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงหรือคิดยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
เอ๊ะเจ้าเล่ห์หรือเปล่าฉลาดแกมโกงไหมมีการวางแผนที่ดีหรือเปล่า
ครับ ครับ
มันมันมันแสดงให้เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบของกันและกันด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างงี้เวลาของแบ่งแบ่งการซ้อมยังไงเพราะว่าเราเรียนอยู่ด้วยแล้วเราเล่นมาตั้งแต่มัธยมเลย
ครับ ครับ ก็จะเป็นแบ่งการซ้อมครับ ก็คือสักอาทิตย์หนึ่ง สองสาม ชั่วโมงนะครับ ต่ออาทิตย์ก็ได้ หรือแบ่งเป็นวันละชั่วโมงก็ได้ครับผม ก็
ค่ะ
ไม่เป็น ไม่ถือว่าเป็นการเสียเวลา เสียการเรียนมากครับผม
ค่ะคือเราเราเรารู้จักการแบ่งเวลาใช่ไหมคะอาอย่างพี่น้ำนุ่นเนี่ยไม่มีพื้นฐานมาก่อน
เวลาครับผม ครับ
เริ่มเล่นยากไหมคะน้องพลหรือว่าต้องมีทักษะด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าไม่ยากนะครับ คือเขาบอกว่าหมากล้อมนะครับ เล่นให้เป็นนะครับ ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีก็เล่นเป็นแล้ว แต่ถ้าจะเล่นให้เก่งต้องใช้เวลาทั้งชีวิตครับผม
โอ้คมมากค่ะโอ้โหบาดเลยนะคะ <chuckles> คมมากจริงๆคือแป๊บเดียวเนี่ยสอนก็ก็พอรู้วิธีการเล่นแล้วแต่จะเล่นให้เก่งต้องใช้เวลาทั้งทั้งชีวิตเลย
ครับ ครับผม
อย่างมันมีไหมว่าแบบพอช่วงหนึ่งน้องพลอาจจะไม่ค่อยได้ซ้อม
ครับ
ฝีมือตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับผม
ค่ะ
ครับ ก็เหมือนกีฬาทั่วไปครับ
เหมือนกีฬาทั่วไป
ครับ
ที่ที่ที่ว่าเรา
ที่ไม่ค่อยได้ซ้อม แล้วก็จะฝีมือจะไม่เฉียบคมเหมือนตอนที่เราซ้อมบ่อย
อืม
ๆ ครับ
ค่ะอย่างอย่างที่ครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยไหมคะหมากล้อม
อ่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เล่นครับผม
พี่สาวญาติๆค่ะ
พี่สาวก็ไม่ได้เล่นครับมีมี มีพี่สาวคนหนึ่งครับเป็นคนชักชวนให้เข้าไปเล่นโกะครับผม
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้พี่เขายังเล่นอยู่ไหมคะ
อา ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ครับ แต่ว่าได้ไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้โฮคือไปศึกษาเรื่องโกะหรือว่าไปเรียนต่อ
อ่าไป ไปเรียนต่อครับ
อ๋อคิดว่าไปศึกษาเรื่องโกะโดยเฉพาะ
ครับ
อย่างอย่างในต่างประเทศเขาเล่นกันเป็นอาชีพเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มีมีกี่ประเทศบ้างนะที่เมื่อกี้
จีนญี่ปุ่น เกาหลีครับ
จีนญี่ปุ่นเกาหลี
ครับ
อะถ้าอย่างงั้นพี่นุ่นถามน้องพลนิดหนึ่งว่าน้องพลคิดว่าอย่างอย่างโกะเนี่ยสำหรับของน้องพลเองจะสามารถเป็นอาชีพในอนาคตได้ไหม
ในประเทศไทยคงต้องใช้เวลาหลายปีหน่อยครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้กลุ่มการเล่นหมากล้อมยังแคบอยู่
ค่ะ
ยังไม่ใช่วงกว้างครับ แต่ว่าตอนนี้สมาคมกีฬาหมากล้อมได้ทำการเผยแพร่ไปยังเยาวชนตามโรงเรียนครับ โรงเรียนของครู กทม. อะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนของ สพฐ. ครับผม
คือคือเริ่มให้ความสนใจในเรื่องของการเล่นโกะโดยเฉพาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะน่าจะได้รับการสนับสนุนเนาะจากทางรัฐบาลอาจจะจัดบ่อยๆหรือลงพื้นที่อาจจะทำให้เด็กเนี่ยเขาสนใจจากการเล่นโกะมากขึ้น
ครับ ครับผม ครับ
แล้ววันนี้ค่ะน้องพลนะคะมาถึงที่รายการของเราแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงหน้ากลับมา น้ำนุ่นอยากให้น้องพลช่วยสอนน้ำนุ่นแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านเล่นโกะหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
สิบห้านาทีพอเป็นแต่แต่เอาแบบเบื้องต้นคงไม่ต้องถึงสิบห้านาทีเดี๋ยวอาจจะไม่ทันเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะดูไม่จบ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็รวมไปถึงเทคนิคพอจะบอกเทคนิคหรือว่าเอ่อทางลัดสำหรับใครที่อยากจะเก่งของการเล่นโกะให้เราได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเอ่อตอนนี้น้องพลของเราอยู่ในช่วงของการแข่งขันด้วยใช่ไหมที่กำลังจะรอไปแข่งขัน
ครับผม
เวทีไหนคะน้องพล
อ่า ตอนนี้เป็นกีฬา ในช่วงของเดือนปีหน้านะ เป็นกีฬาของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ตุลานี้จะเป็นการแข่งขัน
อืม
Uni University โกะครับผม
อ๋อคือยังมีการแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัยด้วยโกะนี่เขาบรรจุอยู่ในกีฬามหาวิทยาลัยนานแล้วหรือยังคะ
ครับ อ่า นานแล้วเหมือนกันครับ
เราเราเราเคยไปแข่งมาก่อนไหมคะ
เคยครับ
แชมป์
อ่า ไม่ได้แชมป์ครับ
อ๋อจริงเหรอยังยังมีคนเก่งกว่าน้องพลอีกเหรอคะ
อ๋อมีอยู่เยอะครับผม <chuckles>
โอ้ยังมีอยู่อีกเยอะนะคะนี่แหละค่ะคนเก่งนะคะยังต้องพัฒนาและฝึกฝนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราเล่นไม่เป็นไม่เป็นไรไม่มีอะไรกดดันอยู่แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าน้ำนุ่นที่ไม่เป็นเลยกับน้องพลนะคะที่จะมาเป็นอาจารย์ให้กับน้ำนุ่นในวันนี้ใครจะชนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงวิธีการเล่นโกะอย่างแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้น้องพลมาสอนกันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อตอนนี้ไปพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ